เนื้อกุรบ่านทอดสูตรนี้ทานแล้วนุ่มมากๆเลยค่ะ ก่อนไปทำกันนะคะ ซาร่าขอเคลียร์ประเด็นข้อสงสัยกับเพื่อนๆนิดนึง มีหลายคนที่เพิ่งมารู้จักกัน ถามมาหลังไมค์ว่าซาร่าทำงานอะไร ถึงมีเวลาว่างมาทำคลิปแบ่งปันเมนูอาหารให้กับเพื่อนๆ ซาร่าทำขนมขายส่งช่องทางออนไลน์ จะมีเมนูขนมหลากหลายเมนูมากๆเลย และเค้กกล้วยหอมสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ขายดีมากๆค่ะ อีกทั้งซาร่าก็ยังเปิดสอนนักเรียนทางออนไลน์ด้วย ซึ่งใครที่เป็นเพื่อนๆกันก่อนหน้านี้จะรู้จักซาร่าดีในแบรนด์กินปังกัน ซึ่งตอนนี้ซาร่าอัพชื่อเพจตัวเองเป็นกินปังกันขนมฮาลาลเพื่อมุสลิมและคนออนไลน์ ขออนุญาตแปะหน้าเพจไว้สำหรับเพื่อนๆที่อยากลองชิมขนม และสนใจอยากเข้าคลาสเรียนกับซาร่าค่ะ ไปค่ะ ได้เวลาเข้าครัว ไปทำเนื้อทอดสูตรนุ่มนิ่มกันแล้วไปกันค่ะ ซาร่าใช้เนื้อประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กรัมค่ะ ใส่พริกไทยดำ เกลือป่น น้ำปลาแท้ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส จากนั้นเราก็จะทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ซาร่าจะปรุงแบบรสอ่อนๆก่อนค่ะ ตามด้วยซอสหอยนางรม ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครมีเวลาก็ให้หมักทิ้งไว้ข้ามคืน ถ้าหากไม่มีก็สามารถที่จะหมักได้ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง แต่ซาร่าทอดเลยค่ะ เคล็ดลับความอร่อย เราจะใช้มันของเนื้อนี่แหละ แทนการใช้น้ำมันค่ะทุกคน เพราะเขาจะหอมมากๆเลย พอหม้อของเราร้อนได้ที่เราก็ทำการใส่เนื้อลงไป ครึ่งเดียวก่อนค่ะ เราก็จะคั่วๆไปเรื่อยๆนี่แหละ โอเค จากนั้นก็จะปรุงเพิ่มค่ะ ซาร่าใส่ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำปลาแท้ลงไป ผัดสักครู่หนึ่งก็จะขอชิมรสตามชอบ ขอเพิ่มซอสหอยนางรมเพื่อความเข้มข้น น้ำตาลอ้อย เนื้อทอดสูตรนี้ก็จะประมาณสามรส
อร่อยแล้วค่ะ
ได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการหรี่ไฟแล้วก็ปิดฝา เพื่อที่จะได้ให้เนื้อของเรานุ่มค่ะ ทุกคนจะต้องเลือกเนื้อให้เป็นด้วยนะคะ การปิดฝาจะทำให้เนื้อเขานุ่มค่ะ หรี่ไฟค่ะ อ่า ได้ที่แล้ว ซาร่าพอใจแล้ว ก็จะจัดเสิร์ฟใส่จาน สามารถทานกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็ได้ค่ะ และเราก็จะมีผักสดต่างๆเอาไว้แกล้ม อย่าลืมทานผักด้วยนะคะ ช่วงนี้เราทานเนื้อกันเยอะจะต้องมีผักไปช่วยทำให้ระบบย่อยของเราดีขึ้น
เด็กๆตักข้าวได้แล้วจ้า
นี่ค่ะ หน้าตาของเนื้อกุรบ่านทอดสูตรนุ่มนิ่มของซาร่า
แถมความ
ซาร่าขอเพิ่ม อะไรนะ อะไรนะเนี่ย หอมแขก ซาร่าขอเพิ่มหอมแขกค่ะ จะบอกว่ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มแจ่วแล้ว ทีแรกว่าจะทำน้ำปลาพริกไม่ทำแล้วค่ะ แค่นี้ก็อร่อยเลิศแล้ว มีเด็กมาแอบชิมด้วย และนี่ก็คือหน้าตาของเนื้อทอดสุดนุ่มนิ่มของซาร่าเพื่อนๆไปทำตามนะคะ รับรองอร่อยมากๆเลย แต่จะต้องเลือกเนื้อให้เป็นนะคะทุกคน เลือกเนื้อส่วนที่นุ่มๆค่ะ เป็นขาหลังหรือว่าเนื้อล้ำอะไรประมาณนี้นะคะ รับรองรสชาติแบบสุดยอดมากๆเลย ซาร่าทานกับข้าวสวย จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว แก้มด้วยกับผักสดค่ะ ไม่จิ้มก็อร่อยนะคะ จิ้มก็ใช่ ไม่จิ้มก็ใช่ค่ะ